สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมาเจาะดวงการเงินในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับการเงินของคุณดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์เลข1นะคะ ในเดือนนี้จะโคจรย้าย2ภพนะคะ ก็คือภพการเงินแล้วก็ภพสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องของสังคม ต้องบอกว่า2ภพนี้เป็นภพไม่เสียนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีเรื่องของดาวคู่ศัตรูอยู่ มาดูดวงช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพการเงินเป็นเกษตราธิบดี อันนี้คือมีตังชัวร์ๆนะคะ เพราะว่ากว่าดาวอาทิตย์นะคะท่านจะโคจรกลับมาเป็นเกษตรเนี่ยใช้เวลาถึง1ปีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีเงินแน่ๆ แถมนะคะ ดาวที่ลอยสัมพันธ์อยู่เนี่ยค่ะ เลข1เจอเลข4เลข1เจอเลข7เนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวที่ไม่ได้เสียคือไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูอะค่ะ ก็เลยทำให้โอกาสทางการได้เงินของคุณนะคะ มันก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น อย่างดาวอาทิตย์นะส่วนมากเราจะแทนแบบเรื่องของแบบเงินจากงานประจำนะคะ ก็มีความโดดเด่นบางทีอาจจะมีแบบรายได้เพิ่มอะไรบางอย่างก็ได้นะคะในช่วงนี้ แล้วเนี่ยเลข1เจอเลข4เนี่ยค่ะ ดาวพุธเนี่ยท่านมาจากภพวินาศนะคะ เลยเหมือนว่าเงินของคุณที่คุณจะได้ด้วยนะคะ ก็จะมาจากเรื่องอะไรเสียหายหายบางอย่างอะค่ะ ซึ่งเสียหายหายเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นเรื่องของเงินประกันนะคะ เงินจากการเข้าไปแก้สถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเงินประกันนะคะ หรือเงินของความเสียหายเนี่ยก็อาจจะมาจากดาวเสาร์นี่ก็ได้นะคะ ก็คือสมมุติว่าคุณเพิ่งเลิกรากับคู่ไปหรือ partner ของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบว่ายังติดค้างกันอยู่นะ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องผลประโยชน์ยังคุยไม่ลงตัวนะคะ ก็มีโอกาสค่ะ ที่จะมาคุยจบหรือพูดกันได้ตกลงกันได้ในช่วงเดือนนี้ ทีนี้ดาวพุธนะคะ นอกจากมาจากภพวินาศแล้วยังมาจากภพสหัชชะด้วยนะคะทำให้เดือนนี้นะคะ เงินจากเรื่องของค่านายหน้านะคะ ก็โดดเด่น เงินจากเรื่องของ connection ก็โดดเด่น บางทีแบบว่าเข้าไปเจอเพื่อนนะคะ เพื่อนเก่าโหไม่ได้เจอกันนานเลยสมัยเรียนนะ แล้วเขาก็รู้ว่าเราทำงานอะไรนะ บางทีก็แบบเป็นการแบบสร้างเครือข่ายแล้วก็ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของงานกลับมาเป็นเม็ดเงินด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนหรือญาติที่เคยยืมเงินไปนะ ยังไม่คืนสักทีนะ มันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มาคุยมาตกลงหรือมาเคลียร์ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนอาจจะได้เงินจากการเดินทางนะคะ บางทีเดินทางไปทำงานแทนญาติแทนนาย แทนคนนั้นคนนี้นะคะ ก็มีเรื่องของ allowance ให้ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะหรืออาจจะแบบเดินทางมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มาเบิกแล้วก็ได้เงินในช่วงเดือนนี้ด้วย หรืออาจจะเป็นเงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างชาติก็ได้นะคะภพวินาศก็คือมาจากแดนไกลอะค่ะ อย่างสมมติคุณทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมาถึงยอดนะคะ ถึงดีลที่คุณจะได้ในช่วงเดือนนี้ รวมถึงเงินที่ได้จากโลกออนไลน์ด้วยนะคะ บางทีกว่าที่แบบว่าทาง Shopee Lazada จะโอนเงินมาให้เราก็ต้องใช้แบบช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็มองว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ มันก็จะได้แบบยอดเยอะหน่อย เยอะกว่าปกตินั่นเอง ทีนี้พอวันที่ 17 กันยายนเนี่ยดาวการเงินจะย้ายนะคะจากจุดที่ดีมากๆเลยนะคะย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะจริงๆภพสหัชชะไม่ใช่ภพเสียนะคะแต่บังเอิญว่าท่านย้ายเข้ามาเจอดาวคู่ศัตรูที่อยู่ในมุมจตุสไดเลข1จะเจอเลข3เลข1จะเจอเลข8เลข1นะคะก็จะเจออริคือเลข9เลยเหมือนว่า พอครึ่งเดือนหลังอะค่ะเรื่องเงินที่มันแบบดูอู้ฟู่นะคะมันจะค่อยๆแบบมีเหตุนะคะเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายนะคะซึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอคุณแบบมีเงินมากๆอ่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะนำบางส่วนนะไปแบบจ่ายเรื่องของหนี้สินนะคะเพราะว่าเลข1เจอเลข9เนี่ยนะคะ มีการติดต่อนะคะพูดคุยเรื่องของหนี้สินอะไรบางอย่างที่มันเป็นหนี้สินคงค้างของคุณนะคะคุณก็จ่ายเคลียร์ไปซะนะคะแต่รายจ่ายอื่นเนี่ยสิ เนี่ยเลข1นะจะเจอแบบเลข4เนี่ยนะคะคือดาวพุธเนี่ยท่านมาจากภพวินาศด้วยมันเหมือนแบบเรื่องของการติดต่ออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันเรื่องของความเสียหายหายอะไรบางอย่าง หรือติดต่อเรื่องของแบบเพื่อนญาติคือพุธเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการสื่อสารท่านลอยอยู่ในภพศาสตร์ช้าศาสตร์ช้าคือเรื่องของสังคมของคุณนะคะมันเหมือนว่าตัวเราอะต้องเข้าไปแบบคุยเรื่องของแบบญาติเพื่อนนะคะหรือสภาพแวดล้อมของคุณอะมันมีเรื่องที่เหมือนจะต้องเคลียร์ต้องคุยกันแต่มันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายรายจ่ายนะคะเช่นบางทีมันเป็นภาษีสังคมเหมือนกันอะช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางมากหน่อยนะเดี๋ยวญาติก็มีปัญหาเดี๋ยวเพื่อนก็มีปัญหาเดินทางไปเจอเขาหรือได้คุยยกหูโทรหากันปุ๊บเอาละมีเรื่องเงินอีกละเธอมีเงินไหมขอยืมเงินหน่อยเอ้ยคนนั้นไม่สบายนะคนนั้นมีปัญหาช่วยเงินเขาหน่อยหรือเอ้ยเดี๋ยวไปแบบว่าคนนั้นไม่ค่อยสบายเอ้ยคนนั้นแบบเสียนะหรืออะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบเงินอะไปอยู่กับสังคมของเราหมดเป็นรายจ่ายนะไม่ใช่รายได้นะเพราะฉะนั้นแบบพยายามเข้าสังคมให้น้อยๆหน่อยนะช่วงครึ่งเดือนหลังอะมันมีเหตุให้ต้องจ่ายแล้วแบบว่าเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเพราะว่าดาวมันตรึงกันอยู่ในมุมจตุสดายอ่ะมันเหมือนห้อง connecting door อ่ะที่แบบเปิดประตูไปแล้วเจอเลยอ่ะจะปิดก็ไม่ได้อ่ะมันไม่มีตัวล็อกอ่ะคือมันต้องเจอกันอยู่แล้วแล้วเจอดาวคู่ศัตรูอ่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้มาจากสังคม ที่เราเข้าไปอยู่ แล้วจะเป็นรายจ่ายนะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ทำบุญอ่ะปะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้เสียเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ป่วยคือจ่ายบานเลยอ่ะนะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้สาชาคือการเดินทางนะคะเดี๋ยวต้องไปนั่นไปนี่ไปเจอคนนั้นคนนี้จะไม่ไปก็ไม่ได้เขาบอกว่าเอ้ยนี่มันเลี้ยงรุ่นอันเนี้ยนานๆทีโอ้ยอันนี้งานบุญคือแบบทำไงดีเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องไปเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกใช่ไหมคะ ช่วงนี้เงินมันน้อยกว่าเดิมแล้วยังต้องมีแบบเบี้ยบ้ายรายทางอีกสัตว์ช้าคือเรื่องของแบบพวกโฆษณาก็ได้นะคะบางทีแบบงานมันน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะคุณ คุณก็อาจจะแบบลองบูสต์ดูนะหรือว่างานคุณไปสัมพันธ์กับเรื่องของออนไลน์มันก็ต้องเน้นเรื่องของแอดโฆษณาเหมือนกันนะคะก็อาจจะลองลงทุนดูนะแต่การลงทุนครั้งนี้นะคะอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะลงไปแล้วไม่ตอบโจทย์หรือแบบจ่ายเยอะเกินเหตุก็ได้นะคะค่านายหน้า ช่วงนี้ก็อาจจะได้ยากนะคะหรือแบบถูกต่อรองหรืออาจจะเป็นนายคุณก็ได้นะคะเพราะว่าเลข1เนี่ยเจอเลข8นะคะ8เนี่ยนะคะราหูเนี่ยมาจากภพสุภะนะคะ เลยเหมือนว่าเฮ้ยนายอาจจะมีปัญหาว่าช่วงนี้สมมติคุณทำงานระบบบริษัทเนาะนายไม่มีตังจ่ายนะ ระวังว่าเดือนนี้นายอาจจะหรือจ่ายช้าหรือขอดึงยอดคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนนายมีปัญหาแล้วมันกระทบกับเรื่องเงินของเราเหมือนกันถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะเลข1เจอเลข3อันเนี้ยเลข3หรือดาวอังคารเนี่ยมาจากภพปุตตะกับกัมมะนะลูกค้าน้อยลูกค้าไม่มีตังค์ ลูกค้าจ่ายเงินช้า ลูกค้ายกเลิกสัญญาปัญหามาหลายอย่างละนะคะแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทองหรืออาจจะเป็นไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าอาจจะเป็นบริวารของคุณวินาศช่วงนี้ต้องแบบไปต่างประเทศต้องเสียเงินให้ลูกอีกละไม่สบายมีเรื่องเงินค่าประกันอีกถึงรอบละต้องจ่ายโอ้โห รายจ่ายเพียบเลยนะ ครึ่งเดือนหลังรายจ่ายเยอะ ต้องรัดเข็มขัด ต้องระมัดระวังแล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยท่านไม่มีตำแหน่งด้วยก่อนหน้านี้เป็นเกษตรแปลว่าเฮ้ยมันมาจากทุกทิศทุกทางบางทีคุณได้โชคตรงนั้นตรงนี้ได้เงินตรงนั้นตรงนี้มาพอดีเลยแต่พอดาวย้ายปุ๊บเนี่ยไม่มีตำแหน่งแสดงว่ามันไม่มีตัวกระตุ้นทำให้ได้เงินมากแต่ศัตรูเพียบเลยแต่รายจ่ายเนี่ยเข้า1จ่าย4อย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเอ้ยไอ้ภพสหัชชะเนี่ยสังคมอ่ะการเดินทางอ่ะพวกการลงแอดอ่ะไม่คุ้มก็อย่าไปลงก็อย่าไปเดินทางเยอะอย่าไปติดต่อคนเยอะนะคะบางทีใครทักมารับหมดใครชวนไปหมดมันก็จะแบบชวนกันต่อไปแล้วก็ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ